แมว ไป มาดูนี่ต่อเร็วมา เนี่ย เนี่ยนกเนี่ยเร็ว นกเร็ว นกนก นกเร็ว นกจิกเหรอ นกกระจอกเทศ เดี๋ยวค่อยกินก็ได้
กินได้หมด
เนี่ย นกอินทรี เฮ้ย <laughs> นกแก้ว เฮ้ย มานี่ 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 เอานี่ไงป้าเนี่ย เนี่ยรถเนี่ยไง เอาบัตรแรกนะ บัตรแรกนะ เดี๋ยวผมมาคืนเอง